โอเค คลิปนี้ขอแบบไวๆ เร็วๆเลยนะคะ คือพีทไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราเทรดต้องมี commu ด้วยเหรอ จนกระทั่งวันนี้ เมื่อก่อนพีทคิดว่า commu นะคะ ก็มีไว้แค่เอาเข้าห้อง sig แล้วก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นแล้ว คือจบจนกระทั่งมาวันนี้นะคะพีทอะเช้า เอส แอล ไป สอง ไม้ติด คือเอาให้เรารู้นะคะว่า เอส แอล จะเป็นตามแผนนะทุกคน แต่พอระหว่างวันอะพอเราจะเข้าออเดอร์ปุ๊บ เราเกิดอาการอะไรขึ้นรู้ป่ะวันนี้พีทอะทนฟ้าไม่ได้ ทนฟ้าไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเราเห็นแล้วว่า สอง ไม้แรกอะที่เราเข้าอะเราปล่อยให้มันปิดแดงไปปุ๊บ พอไม้ที่ สาม มันเริ่มจะวิ่งเข้าฟ้าปุ๊บเราเกิดอาการลุกลี้ลุกลนจะปิดมือ พี่โชคดีมากๆนะคะ ที่อยู่ใน commu ที่ทุกคนอะมี mindset เดียวกัน แล้วก็ทำตามแผน ทุกคนบอกพีทว่าพีทรอตามแผนห้ามปิดมือทนฟ้าไปด้วยกันพีทก็เลยแบบว่าเฮ้ยออเดอร์นี้สุดท้ายแล้วพีทอะปิดฟ้าได้จริง ๆ โดยที่ไม่ได้ปิดมือ พีทก็ไม่รู้เลยว่าถ้าวันนี้พีทไม่ได้อยู่ใน commu นะแล้วพีทนั่งเทรดอยู่คนเดียวแล้วมีออเดอร์นี้เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วพีทอะ เอส แอล สองไม้ติด พอมาตอนเย็นอะออเดอร์ที่จะ ที พี อะเราจะปิดมืออีกไหมคือสิ่งนี้มัน work มากๆสำหรับพีทนะคะ เพราะว่าการที่เราเทรดอะแล้วมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน คนที่มี mindset เดียวกัน อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนอะทุกคนคือพีทแบบ ตอนนี้นะคะ ใครที่มีเหตุการณ์ที่กำลังทนฟ้าไม่ได้ แล้วก็คิดว่าอยู่คนเดียวแอบปิดไม่มีใครรู้นะคะ ถ้าอยากมาเทรดด้วยกันใน commu ทักพีทมาเลยใน commu นี้นะทุกคน เราทำตามแผนกัน